ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาชนในการให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
เออยาย MOA มันคืออะไรอ่ะ
ที โอ เอ เหรอก็สีทาบ้านไงมึง
ไม่ใช่สิยาย ที่การเมืองเขาพูดกันช่วงเนี้ย
อ๋อ Memorandum of Agreement
มันคืออะไรอ่ะ
มันแปลว่าข้อตกลงความเข้าใจร่วมกัน
แล้วมันต่างจาก MOU ยังไงอ่ะ
มันมีผลผูกมัดมากกว่าไง MOU คือการบันทึกความเข้าใจร่วมกัน Memorandum of Understanding ซึ่ง Memorandum มาจากภาษาลาตินคำว่า Memore แปลว่าสิ่งที่ควรจำคำว่า Agreement มาจากภาษาฝรั่งเศสเก่าคำว่า agree แปลว่าการนำไปสู่ความพอใจ ดังนั้นพอรวมกันจึงหมายความว่าบันทึกความเข้าใจที่มีผลเป็นสัญญาภาษาปากีสก็คือ Memorandum of Agreement หรือ MOA ที่เขาพูดกันนี่แหละ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เอางี้นะยาย เรามาทำ MOA กันไหม ถ้ายายเดินไปตรงบันไดแล้วเหม็นกลิ่นฉี่ ยายอย่ากระทืบผมได้ไหม
อย่าบอกนะว่ามึง
<laughs> ใช่ยาย วันนี้ขี้เกียจลงไปเข้าห้องน้ำก็เลยยืนเยี่ยวตรงหัวกระไดซะเลย
อีกแล้วนะมึง มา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 
อะไรอะยาย เราทำ MOA กันแล้วนะ
ใครทำกับมึงจุดยืนกูมั่นคงไว้
ไหนจุดยืนยาย
จุดยืนกูก็อยู่บนหน้ามึงนี่ไงไอ้หลานเวน
ว้ายยาย ไม่เอานะยาย
ไอ้กูก็ถือซะดีๆมึงตาย